ไปได้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องครับชมช่องคนไทโคกอาณาจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทางจุดบั้งไฟบ้านหนองแหน ตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับผม นะฮะเป็นงานประเพณี จุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับพี่น้อง นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในการจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับมื้อนี้ นะครับฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ผมเด้อนะครับ ไปเลยครับ
กรณีเจ้าที่เจ้าฐาน อย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ ลูกหลานทีมงาน สีหมงคนราศี บวกเล่ลาแดง มาทำหนักหลานทีมงานสมใจลุง
สอไก่รุ่งนะครับกำลังติดจุดตอนนี้นะครับผม
ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนให้เยอะๆ
อ่ะถอยออกมาอีกพี่
เอาทุ่มเขียวกันยกแล้วก็ถอยมาถอยมา ขอทีมงาน สอไก่ลุงตรงโชคดี
สาม ไป
ไป
หางออกมาแก้งมืดวาดนะครับ กับพี่น้องให้ความสนใจ ให้มันสูสีนะผมสิเออมาเบิ้งนะครับ
ในระหว่างการดักหางเด้อท่านเด้อใจเย็นๆ
มาเนี่ย
เห็นแล้วครับพี่น้องครับเห็นแล้วนะฮะ
มา เบิ่งเลยนะครับ
เอาแจ้งแจ้งยนยน เบิ่งกันด้วยกัน เวลาในตอนนี้ สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
สองเจ็ดศูนย์ผ่านไปแล้วครับ
อีกร้อยหนึ่งให้ความสนใจมากๆ ออกมาออกมาไปนี่ออกมาแล้วหาช่องครับ ในผ่าขาวจำๆนั่นนั่น
เออเห็นน้ำกันอ่ะเห็นน้ำกันและละครับผม
บายใจบายใจ
เออเห็นน้ำกันเบิดน้ำกันเบิด
เจ็ดศูนย์ผ่านไปแล้วครับผม
ด้านซ้ายขาวจะแจ้ง บอบอบอผมจะจัดการเอง ตึ้ง สามร้อยเก้าสิบ
สามเก้าศูนย์ครับผม บ้านพักขะนะครับกำลังจุดตอนนี้นะครับผม
หอหมง มอบโชคมอบลาภให้กับพี่กับน้องเชิญ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆปริมาณตรงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปได้นะ โอ้ยอัตราหมุนไปได้ที่นี่เลย ล่างไปล่างไป นครผักขา โยกลูกโยก สมควรใจเวลาแล้ว ออกไปเปิด วางหางแล้ว โอ้หมูเผานี่มา เผาแล้วเบาเผาไปทิศ เบาเลยท่านมานี่ วันติดกำลัง ใจหัวปิตโย ด้วยการสนับสนุน บาทเงินเดือนเดียว
มีเครื่องบินลำหนึ่งกำลังแล่นผ่านนะครับพี่น้อง
เสื้อผูกไว้กับปานทิพย์
เอา อยู่เทิง
เครื่องบินน้ำไหลพองของหวาน
อยู่เทิง อยู่เทิงเครื่องบินอยู่ครับ
บ่ถูกกันดอก กลางมีขาวเลยท่าน โอ้ยเสียบเป็นดินเลยนี่
หางเสียบครับพี่น้อง
เอาได้ท่านท่านนะ
หางเสียบนะครับ
แดง
ได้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  ฮิต ดึงสามร้อยสามสิบห้า
สามสามห้านะครับผม สิบพันไปครับกำลังหมุนโตลงมานะครับ
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเพียงเพียง
<laughs> เอ่อ
ไป
อ่อนนะครับเบานะหมุนโตลงมา
ไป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 แล้วดิเบิ้งไปเนี่ยนี่นะ เบิ้งเบิ้งไปเนี่ย แถวข้าปลอดภัย
เซิร์นนะครับเซิร์นลงมานะครับ
ปลอดภัยเด้อ ปัดไป
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
แรงมันต้องแรงท่าน
อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง แถวนี้ละแถวนี้นะครับ
เพียงเอาไปเออ
โอ้ย
เออเออปั๊บนะ
ขวางไว้ขวางไว้
สามพลังนมนะครับ
พลังนุ่มจังหวัด
นะฮะกำลังแต่งตัว
พลังนุ่มในหมู่บ้านมั้ง
บนฐานครับตอนนี้
โอเคครับ
ครับสามพลังนุ่ม ขยับออกนะครับขยับออกมาประมาณนาทีเดียว ความปลอดภัยเป็นระดับที่หนึ่ง ขอทีมงานสามบ้านหนึ่งหรือว่าทำแอร์จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
งานหูงานตา
เหลือเกิน
ครับเป็นอะไร ติดฐานพอประมาณนะครับนิด เดินกันเลยนะครับ แต่บินได้สูงนะ ดันโตเขาเมฆ เบิ่งกันเลย
แต่ละจุดแต่ละมองบ่คือกันพ่อ อ่ะโชคไปมันมันพ่อ
สามร้อยเก้าสิบ
สามเก้าศูนย์นะครับบางนี้นะฮะ ทีมงานเทพเวลานะครับที่ตั้งกำลังแต่งตัวอยู่บนถาดครับตอนนี้ นะฮะใกล้สิแล้วแล้วนะครับสิทำการจุดอีกบ่โดนครับผม
ซ่าซ่าทำคะแนนได้เยอะๆ
ทีมงานเทพเวลาครับกำลังสิจุดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์สร้างแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
นำมาสู่เพื่อชัยชนะ เป้าหมายคือเลขสี่ร้อย พ่อหมงมอบโชคมอบลาภให้กับพี่กับน้องเชิญ
ขยับบอกกันขยับบอกกัน ขยับบอกกัน พอทีมงาน เทพเวลาชนะผาใต้ต้องโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปเลยนะครับ โอ้ยการเดินทาง พอตัวพอสูดีมากๆ เอาดู หัวไฟยังไม่เปิดนะครับ เปิดเรียบร้อย ได้สูง
สูงครับพี่น้องเอ้ย นะฮะยังหมุนโตอยู่นะครับ มีควันขาวๆอีกอยู่ ยังบันยังดันต่ออยู่นะครับผม
ตลอด อยู่ด้านขวาของกลุ่มควันเจ้าของอยู่ด้านใต้
ยังลอยออกลงลงอยู่ครับผม
เยี่ยมภาพ
โยกเบาๆ
สามร้อยยี่สิบบาทไป
สามร้อยยี่สิบพันไปแล้วครับผมยังเบาเลยครับเบามากๆเลยนะ ไปนะครับ นั่นแหละครับเหลี่ยมมาบมาบอยู่นั่นนะครับกำลังลงมา ตรงขีฝากบางๆนะครับผม นะฮะ หมุนตัวลงซาๆนะครับ เอาหัวย้อนลงจักหน่อย โอ้ว่างหางได้สวยนะครับผม
พี่น้องเบิ่งตำแหน่งขาวน้อยๆด้านใต้
นะฮะเลยมองสายไฟมากนะครับผม ลงก้อนเมฆขาวๆนะครับ
ไปอันซิปก็ผ่านแล้ว
โอ้ลงงามครับ เอ๊ะ บึ้ม
ตึง สี่ร้อยพอดี
สี่ร้อย ฐานตอนนี้เป็นถ้ำยุ่นนะครับผม
ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็คงเป็น
ค่ายถ้ำยุ่นนะฮะ
ถ้ำยุ่น
ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงานทำยุ่น จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกบ้า
ที่นี่เลย เออตึงแล้วบัด เบิ่งเบิ่งนะครับ ชนชนชนหยัง
ชนยอดชนยอด โอ้ยบ่ผ่อนนะครับ
หมดเหลือเกิน หมด
โอ้โลเลย เบิ่งกันไปนะครับ โอ้ยไปสะบัดรุนแรงเลย ช่วงโอ้โห สิบยอดครับ ไปชนยอดรุนแรง
เห็นแล้วครับกำลังลงครับผม
อยู่น้ำจองน้ำเงินนะ อ่า ไปไหมอือ ตึง สองร้อยห้าสิบห้า
สองห้าห้าครับ ข้างในนะครับกำลังที่จุดทำการจุดตอนนี้ครับ
นำมาสู่ชัยชนะ ถอยขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆเดี๋ยวท่านเดี๋ยว ออกกันนะครับด้านหน้าเราถอยออกกันนะครับ ถอยออกยิบถอยออก ความปลอดภัยเป็นอันดับที่หนึ่ง ทุกจุดทุกมองปลอดภัยด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขอทีมงาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เป็นจังหวะ เป็นไปติดฐานรุนแรง
มาอันมาพี่เลยมา
เป็นไปสนองนะครับ ถ้าเป็นไปติดฐานแล้วก็ลำดาบรุนแรงนะครับ
เขากินน้องเหรอแล้ว เสียจังหวะ แพ้วัดสบู่ ได้มาวัดสว่างเสียบางเดียว มันติดฐาน
ลำดาบรุนแรง ลงตัวไหล โค้โล่เลย
นครเมียง เอาใส่ก็ไม่ทำ
ลำตูมามา
เป็นรองเยอะ
เตรียมตัวกับไปไหม ตึง สองร้อยสี่สิบห้า
สองสี่ห้านะครับผม
คุณพ่อ